พูดได้เลยครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ก็ทีมงานอสมค่ะของอำเภอจุฬาภรณ์นะคะ ดีใจที่ว่าได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะอาทิเอ่ออาทิเช่นนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ พยายามช่วยกันเนาะคนนะคะคนจากบ้านที่น้ำท่วมนะคะพาไปไหว้ที่น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็รับยาจากอนามัยจากโรงพยาบาลไปให้ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถลุยน้ำออกมาได้ค่ะ แล้ว ค่ะดีใจมากๆที่ทำให้ชาวบ้านมีความสุขนะคะ ก็ผู้ป่วยทุกๆคนนะคะ แล้วคนบ้านก็ลำบากด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะบ้านก็ลำบากเดี๋ยวมีแต่มีเด็กแล้วก็เด็กเล็กแล้วก็มีผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่สามารถออกมาข้างนอกได้นะคะ ก็จะช่วยเหลือด้วยกัน บางวันก็จะไปห้าข้องกินข้างนอกนะคะ เป็นข้าวสารเป็นปลาปองอะไรเนี่ยก็จะช่วยเหลือแทบไปซื้อให้ด้วยนะคะ ไปช่วยเหลือตามบ้านนะคะ ค่ะอ๋อในหน่วยงานก็ได้มาช่วยมาออกให้เกินที่ให้นะคะ เอ่อก็ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็ทุกคนขอบคุณมากๆ